สวัสดีครับ พบกับไอ้แฮกพาแซ่บแล้วพี่น้องเมื่อนี้มีเมนูง่ายๆเนาะ ตำข้าวปุ้น ใส่แตงเพราะนั้นใส่บักทั่วพี่น้องใส่บักทั่วเว้าผิด <laughs> หิวหลายก็เลยเว้าผิดเว้าถูกพี่น้อง มีแคบหมู ผักกับก็มีบักทั่ว แล้วก็ผักขาผักกาดหินพี่น้อง แล้วก็ พิเศษพิเศษพี่น้อง ปลาแห้งแจ่วบองพี่น้องปลาแห้งแจ่วบอง เอามาทอดกินแก้มกับ นี่ละตำข้าวปุ้นนี่ละพี่น้อง แล้วครับมีอีกอย่างหนึ่งก็คือ ข้าวเหนียวเตรียมตีบเลยพี่น้อง เอา บ่หลายใหญ่ห้างพี่น้องเอ้ย มาแซ่บๆน้ำไอ้แหกผ้าแซ่บพี่น้อง โอ้ยใส่ตำข้าวปุ้นก่อนเลยพี่น้อง อืม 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 ลืมพี่น้อง ลืมว่า ต้องลองก่อน นี่แหละมันจังแมนแนวพี่น้อง แนวลองเข่าลงทอง เอา เดี๋ยวเอาปลาก่อนพี่น้อง ปลาขึ้นมาไว้ให้พี่น้องเบิ่งน้ำเนาะ โอ้คักพี่น้อง ฮ้อนวาบวาบเลยบางอย่างนี่ คักขนาด เอา แจ่วบองก็มี เอา ยาวตัวพี่น้องยาวตัว ได้อรรถรสขนาดมื้อนี้ ได้แล้วได้แล้วแนวรองหั่น ยาวตัว น่ากินก็เป็นบ้านๆเฮาอ่ะ บ่ได้ไปไสพี่น้องมื้อนี้อยู่หม้องเก่านั่นล่ะมุมเก่า คักขนาดเลยถือใจพี่น้อง เบิ่งที่เขาเลย นกเขาเขาแม่ ได้มามาเลย แกะกล่องพี่น้อง หลังจากไอ้แฮกพาไป เบิ่งไฮ่เบิ่งนาเนาะพ่อเถียงไงเถียงหน่อยแล้ว เป็นจั่งใดพี่น้องถือใจบ่ อืม โอ้คักคัก กินยามใดแซ่บยามนั้นอีกแล้ว เมนูนี่แบบแซ่บพี่น้อง แซ่บตลอด เข้ากันเลย ผักกาดหินกะคักดิ ใส่มันเบิดโกกโลด ลองมันก่อนนะ มันสิหึ่นขึ้นดังคักขนาดนี้พี่น้อง คัก ถือใจแฮกคักพี่น้องเอ้ยมื้อนี้แนวกิน ง่ายๆบ้านๆ ตำข้าวปุ้น มีปลาแห้งทอดแจ่วบองข้าวเหนียวฮ้อนๆ ข้าวปุ้นมันอยากมุนดอกพี่น้อง ต้องซ่อนบัดนี้สดเลย โอ้ คักคักพี่น้อง คักจนไอ้แฮกบ่เว้าพุ่นละไปแซ่บหลาย อืม อืม โอ้ตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง หมดแล้ว ครับ แซ่บบ่บอกใครพร้อม เจ้าบองกับโอ้คักคัก ตำเองเลยพี่น้องเจ้าบองอะไร อืม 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 โอ้ สุดๆเลย เมนูมันเนี่ย แซ่บ เลือดขนาด มามาพี่น้องไม่กินน้ำกันเลย ลองดู ปาด อืม มันก่อน อาการออกอยู่แล้ว ใส่หลายโพดว่าพี่คันย่านมันบ่เผ็ดพี่น้อง เผ็ดซ้ำ เอาพี่น้องป้องไปนะครับเนาะ ก็แซ่บๆน้ำไอแฮกผ้าแซ่บ ไปทั่วหน้ากันแล้วเนาะมื้อนี้เนาะ สำหรับ ตำข้าวปุ้นใส่ถั่ว กินกับกากหมูกับปลาแห้งทอด แจ่วบองข้าวเหนียวฮ้อนๆเนาะพี่น้องเนาะ เอาจังใดก็ คันมักก็กดไลค์ถือใจก็กดแชร์เด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนบ่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของไอ้แฮกพาแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ จังไดมื้อนี้ก็สวัสดีครับ